ร้อยหมูหมื่นเฮา
สวัสดีครับ พี่น้องวันนี้จะพามาขอพร พ่อปู่เรานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือนะครับ
ทุกคนก็บอกดอกไม้
ไม่เอาตัวใดมาเสียใจมันไม่ส่ง เอาตัวใดก็เด็ดใส่ใจกันนั่นจะได้ใส่มันโคบ
บ่บ่หยังดอกเอาตุ๊ด อืม ยังดอกเดียวกันนะตัวนี้กระเทิง
เอาต่างใส่ละนี่เอาไปเห็นจ้า
เออบ่เป็นหยังดอกก็ยกขึ้นไปเทิง
อืม
ยังบ่จุดในเทียน
เอามาไหนเอามาก่อนเลย
เออมันจังงามสิลูกแล้ว ไม่แย่อยู่ดีมีแหงก็บ่
รอเฮาว่าคนอื่น คันเฮาหอนเขาเป็นความดันหล่นแล้วคันหอนสมองเออ เอาเดี๋ยวนั้นมาใส่แน่ เอาเด็ดเอาดอกไม้หันไปใส่มันสดไปกัน
ต้องก็บอก
เพิ่น
ต้องเอง
เบิ่งกันดี
ป่วยเพิ่นเศร้าดีเนาะยายเนาะเพิ่นหายดีเนาะ
หายเลยปิดทิ้งเลยมื้อนี้ล่ะ
หายแล้วซอยตัวเองได้แล้ว
โอ้หัวหน้าเหรอหายมื้อนี้ละ
ซอย
มื้อนี้ล่ะปิดทิ้งเลย
หายไวอยู่
มาขอพรเนาะ
ขอก่อน
ขอพรปู่เฮา
ซอยตัวไว้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมู่เฮาเคารพนับถือ
ให้
เอา
เพิ่นหายไวอยู่เพิ่นซอยตัวเองได้หมดแล้ว
เพิ่นหายไว
เพราะว่าปกติไผเวลา3 เดือนนู่น
นี่ว่าอันนี้ โชคอยู่โชคดีอยู่หายไว ยังพามาเลี้ยงสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังภะวาเท ภะโตภะคะวะโตธัมโม สัมมาสัมพุทธัง
เอาเว้า
มาแจกธูป
ให้ไม่ใช่บอกก่อน
เออก็แจกกันเนาะ
เออมื้อนี้ของมือสันวันดีได้ตะปูยาเอ้ยนี่ลูกหลานเก็บไข้ได้ป่วยมาบาบ่นไหวแล้วก็มันถึงมือถึงเว้นหายที่หายขึ้นหายไวจนว่ามันสิมาเลี้ยงมื้อเกลือได้นี่ ให้พ่อให้แม่ได้กินได้อันนี้นี่คือสมความ บ่นไว้ได้นี่แกเห็นหายแล้วประทัดหายแล้วนายลอยประทัดหายแล้วเด้อนี่มาเลี้ยงสม ความเบาความจ้าไว้นี่ล่ะนี่มาเลี้ยงให้พ่อแม่ได้กินเจ้าที่เจ้าทานเจ้าแม่ธรณีแถวนี้
หายปิดทิ้งเลย กินให้ยา
มาเด้อมาหูมาแจ้งน้ำกันได้นี่
มาเด้อ
แต่มาเลี้ยงมื้อเกลือเราจะให้เป็นหยังได้เนี่ยหายขอหายโศกบัดนี้ให้มีแต่อันนี้เด้อมีแต่โศกเด้อบันเด้อ
มีโซ่ โซ่
นางประคองศรีบุตรยาผู้เป็นภรรยานี่พาย่ายมานี่ย่ายเป็น ผู้เว้าจ้าอยู่นี่สาธุเด้อ อย่าให้ของให้ข้าได้ ให้อยู่ดีมีแห้งได้บัดนี้
ปิดทิ้งเลยครับ
ฮะ ทำนี่ละ ทำนี่ละก็หูหมดละละได้
มีอาหารข้าวหวาน
แม่นเจ็บ มันยังบ่ทันได้ดีแค่
อ๋อนี่หัวหมูอาหารข้าวหวานมื้อนี้
ข้าวหวานขนมนมเนยมีครบทุกอย่าง
มีหมดทุกเลยผลหมากรากไม้กล้วยอ้อยซอยย่ำของนัด
ผลหมากรากไม้
เครื่องดอกเครื่องดื่มมายาปลาปิ้งครับ
มะพร้าวเด้อ
ให้อยู่ให้เศร้าให้หลับให้รวยให้มีแต่โศกแต่หมาน
หายคอหายโศกได้แต่ ขอเอ้ยย่าเอ้ยปู่ย่าเอ้ยหายได้บัดนี้ ไอ้นายลอยประทัดหายได้บัดนี้หายแน่ละละ
ปิดทิมละ เรียบร้อยละหาย
หายซ้ำปิดทิมละดีไว้จนว่าเพิ่นนัด
ปักในกระถางครับ
ปักในหัวหมูเนาะ
ปักแล้วครับ
อุ้ยลุกกันลุกยากเนาะ
ดิ้นเราให้ปูนะ
อืม
ตอนแล้วสิกินข้าวแล้ว มีโศกมีใจก็เห็นน้ำถูกละ
หายคอหายโศกวันนี้ก็สิมีแต่โศกมีแต่ลาภแล้ววันนี้
มีแต่โชคมีแต่ลาภ
มีแต่โศกละบัดนี้
นี่ตัวบ่ได้ผ่าตัด
ท่านหัวหน้าเอ
อ้ย่าว่าจะสั่นเลย
ย
ดีแล้วล่ะตัว
ข้อก็เห็นทอเห็นแล้วได้บัดนี้ให้มีแต่โศกมีแต่ไส้ได้บัดนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ต่อมา แถวมาผ่าน
สุดให้มันใหม่ๆเผาสุด
ปักหัวหมูก็
ปักหัวหมู
20 บาท
สิไปกล้าซื้อหลายเขาบ่จ่าย
เขาให้อยู่บ่ 715เขาจ่ายอยู่บ่
อืม
จังหวัด200
โอ้แต่800หาว่า200
เขาได้เครื่องเดียวเครื่องเดียวเขาให้เครื่องเดียวดีจ้ะ
ดีตัวบ่ซื้อหลายๆคนนั้น บ่ได้ซื้อเลขหลายซื้อเศร้าซื้อหลายต่อไปงวดหน้านี่ว่าจะเต็มๆเลย
วันนี้ล่ะนี่
อย่าหัวอย่าหัว
ของในร่างกายนี่คอเข็นเอ็นหายเจ็บปวดให้เอาออกไปหมดเด้อ
ตามข่อยผีชำนาญการ
เออมึงเบิ่งดีเถอะ
ข่อยเบิ่งทุกวัน เนาะยายทงเนาะ
เออจะเบิ่งกับบ่ซื้อเอา
เออ นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย
ให้โชคให้มัน
สู้ไงหวาน
เออ
ให้ร่ำให้รวย
เออไม่รวย
แม่น ไอ้ออดได้ประทัดได้ซ้ำกันล่ะนำ
สุขภาพแข็งแรง
เออ
กันเพื่อนกัน
เพื่อนกันเชียวกันนี่ล่ะ
594บ่แม่นบ่
500คูณ500จะแม่กูเบิ่งก็น่ากู
เขาจะจ่ายวันเด็กเลย
ร้อยคูณร้อยก็ ร้อยคูณร้อยก็เอาเท่าๆ
บ่มันได้น้อย
ลอยคุณลอยก็เอาถอนลอยคุณลอยก็70,000แล้วล่ะนี่
โอ้ยฉันก็ขอสาธุเด้อให้ไปโปรดนี่เด้อ
อ๋อ มีโชคมีลาภ
อยู่หาคอยหาอันดีได้แม่นคอยมัก
ซื้อทั้งหน้าทั้งลงซื้อหาเก่า
กินเด้อลูกหลานเอามา
แล้ว
เลี้ยงมาเกลืออีป่วย
เคยบอกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สำหรับผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เจ็บอย่าขายอย่าป่วย
ผู้หมวดออส
เออ
คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ
อยู่กับลูกกับเมียกับหมู่กับพวก
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พวก
พูดแล้ว
ว่าก็สิบ่มีหมู่